ปังปอนด์เดอะซีรีส์วันนี้เสนอตอนหนูน้อยน่ารักครับ
<laughs> จำได้ไหมลูกปอนรูปนี้เป็นรูปที่พ่อพาปอนไปเที่ยวสวนสัตว์ครั้งแรกไง
ตอนนั้นน่ะ ปอนเพิ่งขวบเดียวเอง
แล้วรูปนี้ตอนเราไปทะเลกัน
น่ารักจัง
นี่ก็ตอนไปเที่ยวสวนสนุก
ว้าวฮ่า
เอ๊ะ รูปนี้
หืม เออ
พ่อต่ายจำรูปนี้ได้ไหม
เออแม่จ๋าพ่อจำไม่ได้แล้วล่ะมีอะไรเหรอ
ปอนจำได้ครับ
อืม
ฮ่าวันนั้นแม่กุ้งกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่
ฮะ ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆตัวน้อยๆอายุหกเดือนถึงสี่ขวบ ส่งภาพหนูน้อยมาร่วมประกวดหนูน้อยน่ารัก โอ้โห รางวัลที่หนึ่งตั้งสามแสนบาทแน่ รางวัลที่สองหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท รางวัลที่สามห้าหมื่นบาท นั่นนั่นลูกเราก็น่ารักนี่นา มีสิทธิ์มีสิทธิ์ เอ๊ะ ลองหารูปเจ๋งๆดูซิ มีไหมเอ่ย ถ้าได้ที่หนึ่งนะ จะไปเที่ยวช้อปปิ้งให้ทั่วโลกเลย
อืมเจอโอ้ย
นี่พ่อคิดจะทำอะไรน่ะ
พ่อรู้หรอกนะว่าแม่คิดจะส่งชื่อตัวเองคนเดียวและเอารางวัลไว้คนเดียวใช่ไหมล่ะ
รูปมีตั้งหลายใบ เอามาให้แม่เลือกก่อนนะ
ไม่ได้พ่อต้องเลือกก่อน
เอามาให้แม่เลือกก่อนนะ
พ่อก่อน
เอามานี่บอกให้เอามาไงล่ะเอามาเอามาเร็วๆบอกให้เอามาไงล่ะเอามา
เอามานี่พ่อก่อนพ่อก่อนพ่อก่อน เอามานี่ พ่อก่อนสิ
เราส่งรูปไปแล้วนะ ถ้าได้ที่หนึ่งแล้วก็ ช้อปไปทั่วโลกเลย คอยดูสิ
เราส่งรูปไปแล้วถ้าได้รางวัลนะจะถอยเครื่องเสียงออกมาฟังให้หูกลางไปเลยชอบเธอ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 ชอบ
เมื่อไรจะได้ต้นฉบับเสียทีจะปิดเล่มอยู่แล้วไม่ทันแล้วนะเนี่ย
ครับ กำลังเร่งอยู่ครับ ครับ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่อ่ะอ่ะเอาสิเอาสิเฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งถอยหน่อย
ทำไมไม่มีชื่อลูกฉัน ทำไม ทำไม
เฮ้ยลูกฉันต้องได้นะ
ตกใจหมดเลย
โอ้ไม่เคยทำให้พ่อผิดหวังเลยลูกพ่อน่ารักที่สุดในโลกเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวก็ได้
ไม่ได้
ลูกฉันได้อีกแล้ว
จริงจังกันไม่ได้แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะแม่ไปดูชื่อลูกเราดีกว่า
ใช่ใช่ไปกันเถอะพ่อ
โอ้โหแค่บรรทัดแรกก็ไม่มีชื่อลูกเราซะแล้ว
แผ่นนี้ก็ไม่มี ไม่เป็นไรค่อยๆอ่านไปนะเดี๋ยวคงเจอมั้ง
จ้ะ
ว้าฮ่าฮ่าลูกว่าผ่านทั้งคู่เลยอ่ะ
ลีจริงๆนะอาเฮีย
อย่างนี้ต้องฉลองอ่ะ
โต๊ะจีนสักสิบโต๊ะลีไหมอ่ะ
แผ่นนี้ก็ไม่มี
แผ่นโน้นก็ไม่มีนะแม่ แล้ว
แผ่นนี้ไหนก็ไม่มี
แผ่นนั้นล่ะ
โอ้ลูกเราไม่มีชื่อเลย
<laughs> ไม่จริงอ่ะลูกเราออกจะน่ารักปานนี้ไอ้กรรมการตาถั่ว
หืมก็มีอีกตั้งหลายแผ่นแน่
แต่ก็ยังไม่มีชื่อลูกเราอยู่ดีอะแม่ มีแต่สมชายสมหญิงแล้วก็
ปังปังปอน
ปังปอนเย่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 ลูกเรามีชื่อแล้วชัยโยอาจื้อ
โอ้ยเลี้ยงแล้ว
อาจื้อเย่ในที่สุดลูกเราก็เข้ารอบความฝันก็ใกล้เข้ามาอีกนิดเหลือเวลาอีกสองอาทิตย์ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้เริ่มจากดีไซน์ชุดใส่เข้าประกวดก่อน ชุดแฟนซีดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหวยังดูไม่สะดุดตาชุดเจ้าชายน้อยล่ะโอ้ยคิดไม่ออกกี่แบบกี่แบบก็ไม่โดดเด่นอ๋อเก็ตแล้วใช่แล้วต้องชุดนี้กระต่ายน้อยผู้น่ารัก
ไม่เอาเอาชุดที่แม่ดีไซน์ดีกว่าเป็นไงล่ะเด็กน้อยในสูทหรู
อืม เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยเชยเป็นบ้าถ้าใส่ชุดของแม่แล้วก็ตกรอบชัวร์เลย
น้อยแน่น้อยแน่มันจะตกรอบได้ยังไงฮะเขาเล่นกันที่ความน่ารักนะน้อย
ของแม่ไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลยอะของพ่อน่ารักกว่าอีก
งั้นให้ลูกเป็นคนตัดสิน
ได้ถ้าลูกเลือกแล้วห้ามโต้แย้งอีกนะแม่
เลือกของแม่นะลูกเหมาะกับปอนที่สุดเลย
เอ้ยของพ่อดีกว่าลูกเท่กว่าเยอะเลยเชื่อพ่อดิ
นี่พ่ออย่ามายุลูกแบบนี้สิ
แล้วแม่ไม่ยุเลยหรือไงอะอะฮะ โอ้ยลูกปอนเลือกทั้งสองแบบถือว่าเสมอกันถ้าอย่างนั้นเรามาประยุกต์ใช้เป็นแบบเดียวกันเลยดีกว่านะ ได้แบบเสื้อแล้วก็มาอาบน้ำแต่งตัว กินอาหารดีมีประโยชน์ ฝึกฝนความสามารถพิเศษ วันแล้ววันเล่า เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ดูมาดพ่อซะก่อน
มีอะไรให้รับใช้ไหมขอรับ
อ๋อเราคือผู้เข้ารอบหนูน้อยน่ารักนะสิครับทางเข้างานไปทางไหนบอกหน่อยสิรปภ
แต่งานนี้เขาเริ่มกันตอนสี่โมงเย็นนะครับ มากันตอนตีสี่แบบนี้
อื ม
มันจะไม่เร็วไปหน่อยหรือครับ
ก็จะมาก่อนเวลานะไม่ได้หรือไง
ใช่ใช่
ฮะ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 
ได้ครับได้ <laughs> งั้นตามมาทางนี้เลยครับ เชิญนั่งรอตรงนี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเบิร์ดซะเลย
กว่าประตูจะเปิดก็บ่ายกว่า
อืม โหหลับกันเป็นแถวเลย มาแต่ตีห้ามั้ง เชื่อเลยนึกว่ามีแต่พวกเราซะอีก เอาไงดีแม่
ทำไงล่ะพ่อก็ต้องรอแบบพวกเขานั่นแหละ
เหรอ
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและหนูน้อยผู้น่ารักทุกคน วันนี้เป็นรอบตัดสินเพื่อที่จะหาที่สุดของหนูน้อยน่ารักแห่งปี รางวัลชนะเลิศจะเป็นของผู้ที่พร้อมเท่านั้น จะประกาศให้ทราบกันอีกทีว่า รางวัลนั้นมีมากมายมหาศาลเพียงใด ผู้ชนะเลิศที่หนึ่งนั้นจะได้รับเงินรางวัลสามแสนบาทพร้อมกับได้ร่วมถ่ายโฆษณาแป้งเด็กอีกสองปี
อ๋อฮะ ไอ้ยาลูกว่าอะไรเนี่ย
รางวัลที่สอง หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ลูกเรา
รางวัลที่สาม ห้าหมื่นบาท
ลูกฉันแน่นอน
รางวัลจะเป็นของผู้ที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อม
ถ้าไม่ได้เวทีพัง
ผลการตัดสินของคณะกรรมการจะถือเป็นสิทธิ์ขาด ขอให้ผู้เข้าแข่งขันแสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่ เริ่มได้เลยครับ
ไปเถอะพวกของพวกขอ
ว่าฟังดิฉันก่อน ฉันก่อนฉันก่อน
ออกกันมาทีละคู่สิครับ
ฉันก่อนฉันก่อน
ช้าไม่ได้แล้วล่ะแม่
ใช่ ส่งลูกเราขึ้นเวทีเลยพ่อ
อ้าวก็ลูกอยู่กับแม่นี่นะ
ฮะ ลูกอยู่กับพ่อไม่ใช่เหรอ
เอาปอนปอนอยู่ไหนลูก
ลูกผมตีลังกากลางอากาศได้
ลูกผมกระโดดลอดห่วงไฟได้
ลูกผมเล่นสเก็ตบอร์ดได้
ลูกผมควงจานได้
ส่วนลูกผมเล่นไขควงได้
โอ้ยรำคาญไปควงที่อื่นไป พอกันทีกับความสามารถธรรมดาธรรมดามันต้องลูกฉันนี่เอาเลยลูกพ่อโชว์ความสามารถระดับท็อปให้ดูเลยลูก โอ้โหแหมสมก็เป็นเด็กสุขภาพดีนะลูกนะ เออ ไทสันลูกพ่อเป็นอะไรไปละลูกเจ้าเด็กผมสามเส้นเฮ้ยอย่าหนีนะแก
<laughs> กายกรรมคู่แฝด
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้หลีก
เย้ ไอ้ยา
แล้วแบบนี้จะให้คะแนนกันได้ยังไง ตั้งแต่มีพิธีกรมา เวทีนี้แหละปวดหัวที่สุด ไปเล่นที่อื่นไปหนู ฉันกำลังอารมณ์ไม่ดี
ปอนอยู่ไหน
ปอนลูกอยู่ที่ไหนนะ เจอไหมแม่
ไม่เจอเลยพ่อ วิ่งหนีหาลูกมาประกวดไม่ดี
โอ้ใจเย็นๆนะแม่ ฮะ ปอนรอพ่อด้วยปอนเจอแล้วต้องจับให้ได้เลยปอนปอนระวังลูก เฮ้ยลูกพ่อไม่เป็นไรแล้วนะปลอดภัยแล้วลูก
ลูกเป็นยังไงมั่งจ๊ะ
อ๋อ ปลอดภัยดีจ้ะแม่
โอ้ที่แท้ไอเด็กคนนี้เป็นลูกแกเองแล้วเนี่ยต้องสั่งสอนทั้งพ่อทั้งลูกซะเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่น่าจะหนีนะเฮ้ยตายตายบัตรทะลวงไส้ย่าเฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ยเจ้ย โอ้ยโง่สิ เร็วแม่
ว้าพี่ได้หมดแล้วพอกันทีพอกันที
ตกลงผลเป็นยังไงล่ะพ่อ
งานประกวดนั่นน่ะเหรอแม่เฮ้ยเพราะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายในรอบตัดสินหนูน้อยน่ารักน่ะกรรมการจึงยกเลิกการตัดสินความสามารถพิเศษมาเป็นตัดสินจากรูปถ่ายอย่างเดียว เฮ้ยไม่อยากอ่านต่อแล้วสรุปว่าเราชวดเงินรางวัลก็แล้วกันนะแม่
แล้วใครได้ที่หนึ่งละเนี่ย ขอดูหน่อยสิ
อีเธอใครจะได้จะไปสนใจทำไมหมั่นไส้หมั่นไส้
เด็กชายกระต่ายน้อยได้ที่หนึ่ง เด็กหญิงกุ้งเต้นได้ที่สอง
เฮ้ชื่อคุณคุณฮะแม่
เออเออพ่อ จะไม่ให้คุณได้ยังไงอ่ะ พ่อมาดูนี่สิ
อะ
ก้อนนี่ไง
ไหนไหนฮะ
นี่ไง
เฮ้ยนี่มัน
รูปพ่อกับแม่ตอนเด็กๆนี่นา
งั้นก็แสดงว่า โอ้ พ่อได้ที่หนึ่งสามแสนนอนนอ
ว้าวแม่ได้ที่สองนะ
เออแต่ว่าใครเป็นคนส่งรูปเราไปอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็น
ปอนใช่ไหมลูกที่ส่งไปเนี่ยส่งไปได้ยังไงเนี่ยขายหน้าเขาแย่เลย
ใช่แล้วแล้วจะไปรับรางวัลยังไงแล้วเนี่ย
ไม่ต้องครับผม เพราะเรามาแจกเองถึงบ้าน คนไหนน้องกระต่าย
เย้
คนไหนน้องกุ้งเต้น
เออเออ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม
ว้า <laughs> จำได้แล้วตอนนั้นน่ะอายเขาไปทั่วเลยนะ
รางวัลอะไรก็ไม่ได้
<laughs> น่าเสียดายนะแม่ถ้ามีการประกวดอะไรอีกเรามาร่วมมือกันนะจ๊ะ
เอาสิพ่อ
ขอเชิญท่านผู้ชมทางบ้าน ร่วมส่งลูกหลานที่มีอายุ สามถึงหก ปี มาร่วมประกวดหนูน้อยน่ารักโครงการ สอง ผู้ชนะเลิศจะได้เงินรางวัลสูงสุดถึง ห้าแสน บาท รีบเลยนะครับ หมดเขตสิ้นเดือนนี้ครับ
ดูสิครับ มีการประกวดหนูน้อยน่ารักโครงการสองด้วย
เอามาให้แม่เลือกก่อนเอามาเดี๋ยวนี้นะเอามา
ไม่ได้พ่อต้องเลือกก่อนเอามานี่พ่อก่อน
บอกให้เอามาไงล่ะเอามา
เอามานี่